ເຫັນໄດ້ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວແລ້ວກະຊິຂົນຂຶ້ນຖຽງເນາະບາດນີ້. <laughs> ຢ່າໃຫ້ມັນຫຼຸດເດີ້. <laughs> ສະບາຍດີເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາພົບກັບໂອເອອີກເຊັ່ນເຄີຍນະຈ້າ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງໂອເອ Laogirl ເດີ້. ມື້ນີ້ກໍມາທົ່ງນາຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ກ່ຽວເຂົ້າຄືເກົ່າເນາະ. <laughs> ໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວຈ້າ ຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງ. ມື້ນີ້ກະນ້ອງຊາຍມາກ່ຽວຊ່ອຍ <laughs> ຄົນມາເພີ່ມອີກເນາະ ໄອ້ໂກ້ ໄອ້ໂກ້ພ້ອມ <laughs> ມາເພີ່ມອີກ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ປະມານເຈັດຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້. <laughs> ໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວ ຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຄືຊິສວຍຢູ່ບໍ່ຈັກ ແດດກະດອກພີ່ນ້ອງ ແດດແຮມແຮງອີ່ຫຼີ. <laughs> ແຮມໆເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ແຮມ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໃກ້ຊິແລ້ວ ຍັງບໍ່ຫຼາຍປານໃດ. ມື້ນີ້ກໍຂົນເຂົ້າອີກເນາະ ຕອນແລງ ໃກ້ແຮງອີ່ຫຼີເນາະ ແມ່. <laughs> ເພິ່ນຫໍ່ນະພີ່ນ້ອງ.
ຮ້ອນແດດ ຫໍ່ບໍ່ ຫໍ່ບໍ່ໄດ້ ຮ້ອນແຮງ.
<laughs> ມັນແຫມແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ແຫມແບບອະລະຫັນອີ່ຫຼີມື້ນີ້. ໂອ້ຍນະ ສິວເກີດແລ້ວ ແບບມັນຄາຍເຂົ້າຫັ້ນນະ ຄາຍເຂົ້າຖືກແລ້ວສິວເກີດ. ຈັກວ່າມືດເປັນໂທບໍ່ຈັກເນາະພີ່ນ້ອງ. <laughs> ມືດແຮງບໍ່ຈັກ ມັນຕອບໃສ່ກັບແສງແດດເນາະ.
ເອີ ຫວຍໄປຊື້ນະ.
ໂອ້ ປາມ ໄປໃສ ຍັງຫຼາຍບໍ່?
ເພື່ອຖ່າຍແລ້ວຄືວ່າເອົາເລີຍເນາະ.
ເອີ ເອີ
ກ່ອນເຂົາເຈົ້າກ່ຽວ.
ຖ້າໂຕບໍ່ວ່າໃຫ້ກັນຖ່າຍແລ້ວເລີຍເດ້ມື້ກີ້ນະ. <laughs> ລົມຄັກພີ່ນ້ອງ ເທິງແດດເທິງລົມ. <laughs> ຮະ ພາໄປເບິ່ງໜ້ານ້ອງຊາຍກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ. <laughs> ດຽວ ດຽວ ຊິເຂີນກ້ອງຢູ່ບໍ່ຈັກນ້ອງຫັ້ນນະ. ໂອ້ຍ ຊິໄດ້ຫຼານແຫຼະນະ. ນ້ອງຊາຍຂ້ອຍຊິໄດ້ລູກແລ້ວมั้ງ. ຫຼໍ່ວ່ານ້ອງຂ້ອຍນະ ໜ້າຄືດຽວກັນຢູ່ບໍ່? <laughs> ເພິ່ນຍາດກຸບເຂົາເມື່ອກີ້ນະແມ່ ໄປບອກວ່າຄັນຍາດກຸບຂ້ອຍ ຂ້ອຍບໍ່ລົງກ່ຽວເຂົ້າເລີຍ. <laughs> ນາຍກໍ ນີ້ກໍເຂົາເຈົ້າຢາກເຫັນອັນບຸກຄະລາກອນເພີ່ມອີກຜູ້ໜຶ່ງເດ້. <laughs> ເຂີນກ້ອງອີກ ອັນນີ້ຂ້ອຍວ່າຢູ່ນະ ຫົວອີໂມງ ໃຜວ່າມາຖວດໄວ້ໃນຖຽງ.
ไปเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเขาเจ้าสิดึกก้อนขี้ดินตมขึ้นมาใส่เนาะ คาแต่เว้าอยู่ว่าซั่น <laughs> ไป เดี๋ยวโอ๋เอ๋สิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะจ้ะ แม่พี่น้อง ความดุมื้อนี้ที่เพิ่นอยากให้มันแล้ว <laughs> ขึ้นไปเกี่ยวข้าว เฮามัดข้าวเลย เนี่ย มัดแล้วกะไคแน่อยู่ดอก มื้อนี้บ่หาบพี่น้อง ขนขึ้นรถเลย <laughs> ยายคำปูไว้แล้วเนาะ นี่ เดี๋ยวสิพากันไปขนก่อนเนาะพี่น้อง ขนเอา บ่หาบ โอ้ย ยายคำนะ โหดร้ายแฮงอีหลี เนี่ย หนักบ่
บอกเขาเจ้าแน่ว่าผ่าเที่ยงน่ะ คนมันเยอะ
นั่นเที่ยง
ผ่าเที่ยงเลย บอกเขาเจ้าแน่
ผ่าเที่ยง <laughs> นี่แหละ เกี่ยวข้าวแล้วบ่ยอมพากันขึ้นเนาะ น้องชายฉันมาซอยได้บัดนี้นะ บ่พากันขึ้นเกี่ยว มัดเลยเนาะ ไป เดี๋ยวโอ๋เอ๋ก็สิไปขนข้าวก่อนเนาะพี่น้อง
เอ้า ตั้งกล้องไว้คันนานี่แหละเนาะทุกคน <laughs> ตั้งกล้องไว้แล้วก็ขนข้าวขึ้นมาใส่เด้อพี่น้อง วันนี้เฮาบ่ได้มีมือกล้องเนาะ แต่ละคนก็เฮ็ดเวียกเบิดคนหั้นเด้ <laughs> ต้องขึ้นไปจัดข้าวใส่เด้พี่น้อง บัดนี้เนาะ ให้มันให้ได้รถเดียวหั้นนะทุกคน ก็ต้องแหลบแหลบแหลบเขาเนาะ ถ้าว่าเฮาขนขึ้นละถิ่มอาอาขึ้นบาดเดียวแหละ มันสิหล่นรถ <laughs> เพราะว่าไฮ่นี้ก็ใหญ่เติบหั้นเด้ทุกคน รถหนึ่งให้มันหวิดว่าซั่นเนาะ ก็ต้องขนแบบนะ ก็ขึ้นไปเรียงเรียงเรียงใส่แหน่จักหน่อยเนาะ ให้มันเป็นระเบียบ มันจั่งได้หลายหั้นเด้ทุกคน <laughs> หอบมาหอบมา ยายคำบ่ถืกใจเนาะ เพิ่นจัดการเองพี่น้อง มันแหลบบ่ถืก แหลบบ่ถืกใจเพิ่น <laughs> แหลบยังบ่คักพุ้นนะ เอ้า ต้องแหลบเองยายคำ <laughs> สู้ๆ คุณแม่ วันนี้พี่น้องสังเกตเบิ่ง <laughs> กระปุกแมงมันเพิ่นนะทุกคน มื้อนี้ได้บ่หลายปานใด เพิ่นก็เลยสิเมื่อยๆ เนาะ <laughs> ถ้ามื้อใดได้แมงมันหลายนี่ ห้วย หาวปานหาวได้เด้ยายคำเนาะ <laughs> กินแมงมันจนคาคอ <laughs> คักๆๆ ไผสิดุส่ำแม่ข่อยเนาะ ให้โอ๋เอ๋คาแต่ผอยอยู่บ่แล้วจักเทื่อ <laughs> พอได้หยอกยายคำเนาะทุกคน <laughs> หยอกให้ลาวเซาเมื่อยหั้นเด้ทุกคนเนาะ เฮ็ดเวียกให้กะมีเสียงหัวเราะนำเด้ทุกคน คันซั่นกะมันแฮ่งสิเมื่อยเนาะ คันอันนี้บุบเกินไปกะสิเมื่อยแฮง <laughs> คันซั่นกะต้องมีแนวหยอกแนวเว้าให้ลาวเซาเมื่อยล่ะเนาะ หยอกให้ลาวยิ้มนะทุกคนเอ้ย <laughs> หยอกให้ลาวยิ้ม หยอกไปหยอกมา เดี๋ยวกะสิถืกบักกอกลาวซ้ำแหละเนาะ <laughs> คาแต่หยอกบ่เฮ็ดเวียกเพราะว่า มื้อนี้กะหมู่แต่ละเบียมาซอยเนาะ แบบว่าเขาเจ้าสิขึ้นอันนั้นนะ สิเมือบ้านมีเวียกเนาะ สิลงไปเมือง กะเลย เอ้า พากันผ่าเที่ยงเฮ็ดเวียกเลยทุกคน ขึ้นจากเกี่ยวข้าวกะประมาณ 11 โมงเคิ่ง แล้วกะพากันมามัดเลยเนาะ หลายคนซอยกันกะเลยกล้าแน่ทุกคน ถ้าว่าคนบ่หลายกะบ่กล้าปานใดดอก เพราะว่ามันกะไฮ่ใหญ่เติบหั้นเด้ทุกคนเอ้ย ไฮ่บักใหญ่หนึ่ง หลายคนกะซอยกัน ผู้หนึ่งมัด ผู้หนึ่งขนเนาะ กะแล้วแล้วกะสิพากันพู้นแหละ แก่ขึ้นเมือเทิงเถียง ไว้เทิงเถียง
<laughs> เมื่อยบ่ แต่ละเบียคนดู <laughs> เอียงกับเบียไผดู๋กว่ากันวะ <laughs> บ่แล้วบ่ขึ้นวะ ไปซะ ไป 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 เดี๋ยวสิซื้อโอวัลตินให้กิน
โอ้ย ฝรั่งอยู่ โอวัลตินแม่นแล้วจ้ะ อัน 15
ไป ฟ้าวขน เฮียยังค่ำสิเกือบักกอก เออ เป็นได๋พี่น้อง แล้วกะสิขนขึ้นเถียงเนาะบัดนี้ <laughs> อย่าให้มันหลุดเด้อ อุดหนุนเพียง ไปแล้วบัดนี้พี่น้อง ขนขึ้นเถียงแล้ว ฮะ โอเคจ้า ไป ไคแต่บ่ได้หาบเนาะ ขนซอยกัน นี่แต่มื้อแลงนี่พี่น้อง ยังไฮ่นี่เนาะ โอเอกะสิง่อมๆอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเจ้ามีเวียกเนาะ เขาเจ้ากะเลยฟ้าว ฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้วเนาะ แล้วเขากะสิเข้าเมือบ้าน โอ้ย นี่นี่เลยเนาะ นาใกล้บ้าน <laughs> เที่ยวแต่เข้าเมือบ้านอยู่ <laughs> อุ้ย เหื่อสัดออกเลย <laughs> แบบขนขึ้นแล้วเขาเจ้ากะสิกองเลยเนาะ กองให้มันแล้วในคาบเช้าเลยเนาะ เพราะว่าคาบแลงเขาเจ้าสิเข้าเมือ มีเวียกหั้นนะ สิเข้าเมือ ยายคำกะบ่ได้ออกมาเนาะ สิมีแต่โอเอกับน้าสาวและง่อมๆอยู่สองคน <laughs> เขาเจ้ากะเลยเขี่ยวอยากให้มันแล้วคาบเช้าหั้นเด้พี่น้อง ซอยกัน แล้วกะสิยังบ่หลายดอก ยังข้าวนาสองไฮ่ แล้วกะมีข้าวงันข้าวเจ้าหั้นนะ ไฮ่หนึ่ง ไปได้พี่น้อง บัดนี้ <laughs> ขนข้าวกันเด้อจ้าพี่น้อง แล้วแล้วจ้าทุกคน ตอนนี้กะขึ้นมาเถียงแล้วเนาะ เขาเจ้าบ่กองข้าวซ้ำนี่ <laughs> มันสวยแฮงเนาะ มันแดดเปรี้ยงๆเลยหั้นนะ เขาเจ้ากะเลยเข้าเมือก่อนเนาะ เข้าเมือ โอ้ย ตอนแลงกะสิเหงาๆแล้วเนาะ <laughs> สิเหงาๆแงนๆอยู่แล้ว โอเอกะสนางกะได้เนาะ <laughs> เขาเจ้ามีเวียกบ่ได้ อีแม่ก็บ่ได้ออกมาเนาะ ลาวก็สิเมือหาเคลียร์ของเนาะ อีแม่สิกลับก่อนแล้ว อีแม่สิกลับกรุงเทพฯ ป้าแล้วจ้า <laughs> ยังเหลือแต่โอ๋เอ๋เนาะ ยังบ่ได้กลับ อุ้ย ลมเย็นๆ เด้อพี่น้อง พี่น้องเบิ่งแดด <laughs> แดดแฮงอีหลี แดดสุดยอดเลย มื้อนี้กะได้อิหยังกินเนาะ โอ๋เอ๋เอาถั่วมาตำเนาะพี่น้อง แล้วกะมีก้อยกุ้งแน่ แล้วกะมีอิหยังอีกเนาะ จำบ่ได้แล้วบัดนี้พี่น้อง <laughs> จั่งยายหมอนเอาหยังมากินเนาะ โอ๋เอ๋กะสิกินข้าวนำยายหมอนกับยายเหลืองพู้นแหละ เพราะว่าซุเพิ่นน่ะเข้าเมือบ้านเบิดแล้วพี่น้อง <laughs> เหลือแต่โอ๋เอ๋คนเดียวสิไปเอาหมากถั่วไปตำกินอยู่พู้นเนาะ แล้วกะก้อยกุ้งไป คันซั้นโอ๋เอ๋กะขอฝากคลิปไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย